ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 24 บูรณาการหน่วยงานในพื้นที่เปิดปฏิบัติการราษฎร์รัฐร่วมใจ ช่วยภัยแล้งประจำปี 2565 นำขบวนรถน้ำออกแจกจ่ายเพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้ง ช่วยเหลือประชาชน โดยมีพลตรีสุพิชยพงศ์สุทธิราวุธ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 24 เป็นประธานในพิธี ณ ลานหน้าพระอนุสาวรีย์กรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม มณฑลทหารบกที่ 24 โครงการนี้เป็นการบูรณาการร่วมมือกับกองบิน 23 สำนักงานพัฒนาภาค 2 กรมทหารราบที่ 13 กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 13 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 3 สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุดรธานี ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 14 สำนักงานทรัพยากรน้ำบาดาลเขต 10 การประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดอุดรธานี การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดอุดรธานี เทศบาลตำบลบ้านตาด และบริษัท การปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยจำกัดมหาชน โดยวันนี้ได้ออกแจกจ่ายน้ำช่วยเหลือประชาชนจำนวน 12,000 ลิตร ในพื้นที่ตำบลบ้านตาด อำเภอเมืองอุดรธานี เนื่องจากน้ำประปาหมู่บ้านไม่เพียงพอ ขาดแคลนน้ำดิบในการผลิตน้ำประปา ทั้งนี้มณฑลทหารบกที่ 24 ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 24 มีภารกิจในการสนับสนุนการดำเนินการป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัย และให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่รับผิดชอบ เมื่อได้รับการร้องขอหรือเกิดภัยพิบัติ ด้วยการใช้กำลังพลและยุทโธปกรณ์ต่างๆ ขนส่งน้ำอุปโภคบริโภค ไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนเป็นประจำทุกปีค่ะ